สวัสดีครับ พบกับผมภัทรโชคนะครับทางช่องฟอร์ดภัทรโชคอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมเจ้าตัว เอเวอเรสต์ตัวสปอร์ตนะครับตัวนี้เป็นตัวสปอร์ต สี่คูณสอง นะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเองนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัวสปอร์ตคันนี้ มีอะไรเด็ดๆกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวสปอร์ตคันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าราคาจัดจำหน่ายของเขารวมค่าสีส้มแล้วนะครับจะอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวสปอร์ตคันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าตัวสปอร์ตเนี่ยมีอะไรเด็ดๆที่ น่าสนใจกันบ้างครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้าตัวรถเราจะเห็นเลยว่าในส่วนของด้านหน้าตัวรถเจ้าตัวสปอร์ตเอเวอเรสต์ตัวนี้นะครับจะเน้นเป็นสีดำเงานะครับตกแต่งกับ ตกแต่งด้วยสีดำเงาตัดกับตัวสีรถนะครับทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตดูเด่นดูหรูมากๆเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเจ้าตัวกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำเงา เน้นความหรูหราและก็ดุดันด้วยนะครับตัวนี้จะเห็นเลยว่าโลโก้ฟอร์ดของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆเลยนะครับโลโก้ฟอร์ดของเขาเนี่ยจะรองพื้นเป็นสีดำแล้วก็โครเมียมเป็นตัวฟอนต์อักษรฟอร์ดตัดวงแหวนรอบนอกนะครับเป็นคำว่าฟอร์ดเนี่ยทำให้รถดูดุดูทะมัดทะแมงมากยิ่งขึ้นและในส่วนของขอบชายฝากระโปรงด้านหน้าของเขานะครับยังมีอะคริลิกติดคำว่าเอเวอเรสต์มาให้ด้วยนะครับถือว่าสวยงามมากๆนะครับในส่วนของตะแกรงรังผึ้งนะครับเราจะเห็นเลยว่าเป็นช่องตะแกรงรังผึ้งขนาดใหญ่มากๆนะครับตัวนี้ทำให้ช่วยระบายความร้อนอุณหภูมิของห้องเครื่องได้เป็นอย่างดีมากๆสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับและก็ในส่วนของไฟของเขาเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าไฟของเขาเนี่ยสวยงามมากๆดีไซน์ออกมาได้ดูโดดเด่นและก็หรูหรามากๆนะครับมันเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นแบบ แอล อี ดี ให้ทั้งชุดเลยนะครับตัวนี้ถือว่าโดดเด่นสวยงามมากๆและก็ยังมาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันที่เป็น แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่นะครับขณะที่เราขับในเวลากลางวันนะครับไฟตัวนี้จะติดส่องสว่างอยู่ตลอดเวลาทำให้รถที่ใช้ถนนร่วมกับรถเรานะครับมองเห็นรถเราได้อย่างชัดเจนเพื่อความปลอดภัยนะครับหรือแม้แต่คนเดินถนนนะครับก็มองเห็นรถเราว่ารถกำลังวิ่งมานะครับทำให้เกิดความปลอดภัยสำหรับเพื่อนร่วมทางของเรานั่นเองนะครับผมในส่วนของด้านล่างนะครับเราจะเห็นว่าไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เช่นกันนะครับสว่าง คมชัดมากๆ ในทัศนวิสัยที่มีหมอกลงหรือฝนตกหนักนะครับ ตัวนี้ช่วยได้ดีมากๆเลยนะครับทำให้เพื่อนร่วมทางมองเห็นรถเราได้ชัดเจนนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าไฟตัดหมอกมีไว้สำหรับเปิดส่องสว่าง แต่จริง ๆ ไม่ใช่นะครับ ไฟตัดหมอกมีไว้เพื่อเปิดเวลาที่เราผ่านสายหมอกหนักๆ หรือว่าผ่านสายฝนหนักๆ ที่ตกแรงๆนะครับทำให้เพื่อนร่วมทางเนี่ยมองเห็นรถเราได้ชัดเจนนั่นเองครับผมไม่ได้เอาไว้สำหรับส่องสว่างนะครับผมสำหรับเจ้าตัวสปอร์ตนะครับเราจะยังเห็นอีกว่าด้านหน้าของเขาเนี่ยมีเซ็นเซอร์มาให้ถึง สี่ จุดด้วยกันนะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์กะระยะจอดนะครับทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับผมในส่วนของชายกันชนด้านล่างของเขาก็ยังเป็นการเน้นสีดำเงาอีกเช่นเคยนะครับทำให้รถเนี่ยดูโดดเด่นมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีตะขอไว้ให้ลากจูงถึง สอง ตัวด้วยกันนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันว่าเจ้าเอเวอเรสต์สปอร์ตตัวนี้สีส้มสวยๆ สดๆ แบบนี้มีอะไรที่โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของคันนี้เราจะเห็นเลยว่าซุ้มล้อของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ ซุ้มล้อของเขาตัวนี้เราทำการอัปเกรดให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ทำให้รถดูสปอร์ตดูดุดันมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ โดยการใส่ ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วขึ้นไปนะครับ เข้าไปประกบเข้ากับตัวเดิมนะครับทำให้รถเนี่ยดูดูดูทะมัดทะแมงมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ประโยชน์ของเขานะครับ นอกเหนือจากความสวยแล้วเนี่ยยังช่วยป้องกันโคลนหรือหินหรือเศษหินที่จะกระเด็นจากล้อนะครับ มาทำให้รถเนี่ยเกิดริ้วรอยถลอกขณะเราขับขี่นะครับ ป้องกันได้ดีด้วยนะครับ ตัวนี้ถือว่า ทั้งสวยและก็มีประโยชน์ที่แท้จริง ในส่วนของยางของเขานะครับ ในส่วนของล้อของเขาเนี่ยตัวนี้ล้อของเขาจะเป็นล้อแม็กสีดำเงานะครับ จากโรงงานเลยนะครับ เป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ มาพร้อมกับยางกูสเยียนะครับอ่าซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ ขอบ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยงามโดดเด่นแล้วก็ดุดันมากๆนะครับ ในส่วนของระบบเบรกของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับระบบเบรกแบบ เอ บี เอส ให้ด้วยนะครับ พร้อมด้วยระบบช่วยกระจายแรงเบรกแบบ อี บี ดี ทำให้เบรกได้อย่างมั่นใจนะครับ เกิดความปลอดภัยมากที่สุดนะครับในการขับขี่ทำให้ลูกค้ามั่นใจได้อย่างแน่นอนเลยนะครับ แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีอีกมากมายนะครับที่มาด้วย แต่ผมจะขออนุญาตพูดคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ในส่วนของ ด้านข้างกันบ้างนะครับ ในส่วนของด้านข้างเนี่ยด้านบนของเขานะครับราวหลังคาเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเน้นเป็นแต่งสปอร์ตสีดำทั้งหมดเลยนะครับราวหลังคาของเขาก็จะเน้นเป็นโทนดำเงาให้ความโดดเด่นนะครับ ตัวนี้กันศาสตร์ฟิล์มเราก็ติดตั้งให้ลูกค้าครบเลยนะครับ ถือว่าโดดเด่นมากๆ แล้วก็ในส่วนของมือเปิดของเขาตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงาอีกเช่นกันนะครับ มาพร้อมกับระบบ smart key รองรับ smart key ทั้งสองข้างเลยนะครับ ขณะที่เรามีกุญแจอยู่ที่ตัวเนี่ยเราสามารถปลดล็อกได้เพียงแค่มือสัมผัสนะครับ หรือเราจะล็อกรถก็เพียงแค่มือสัมผัสนะครับ ใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ข้างซ้ายข้างขวาขอแค่เรามีกุญแจอยู่ที่ตัว สามารถเปิดปิดประตูได้ง่ายสะดวกสบายนะครับ ขึ้นลงได้อย่างง่ายดายสะดวกสบาย ประตูเปิดได้กว้างนะครับ ขึ้นลงได้สะดวกสบาย ถือว่า สุดยอดมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของภายในนะครับ ยัง โอ อา สวยงามหรูหราตกแต่งเป็นสไตล์สปอร์ตเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับเราจะเห็นเลยว่าเป็นการเย็บย่นนะครับทำให้นั่งได้สะดวกสบาย เป็นเบาะหนังสไตล์สปอร์ตนะครับ ปั๊มคำว่า สปอร์ตมาให้ด้วยนะครับ ถือว่าสวยงามโดดเด่นมากๆนะครับ ตกแต่งเป็นโทนสีดำดุดันเลยนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าให้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าโดดเด่นสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับหน้าจอเครื่องเสียงขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วให้ความโดดเด่นนะครับ และก็เพลิดเพลินไปกับอารมณ์สุนทรีในการขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้ถือว่าสุดจริงๆครับ ถือว่าโดดเด่นจริงๆ ในส่วนของเจ้าตัว เอเวอเรสต์ตัวนี้นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับชอบ เอเวอเรสต์สวยๆแบบนี้นะครับ ทักเข้ามาพูดคุยกันดูครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อในส่วนของด้านท้ายนะครับ ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยเราก็จะเห็นอีกว่าเจ้าเอเวอเรสต์ตัวนี้ตัวสปอร์ตดีไซน์ไฟท้ายของเขาเนี่ยจะโดดเด่นไม่เหมือนตัวอื่นๆเลย เราจะเห็นเลยว่าไฟท้ายของเขาเนี่ยเป็นริ้วลายสวยมากๆนะครับ ตัวนี้ถือว่าโดดเด่นสวยมากๆนะครับสำหรับไฟท้ายของเขา และก็ยังไม่พอนะครับ ยังตกแต่งด้วย อะคริลิกด้านท้ายอีกนะครับคำว่าเอเวอเรสต์เป็นสีเทานะครับ โดดเด่นสวยงามมากๆนะครับอ่าตัวนี้เราจะเห็นเลยว่าเป็นคาดสีดำเงานะครับ ทำให้รถเนี่ยดูเด่นตัดกับสีส้มออกมาแล้วได้ดูสวยงามสปอร์ตมากๆนะครับ ในรุ่นนี้ยังมีกล้องส่องถอยมาให้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวเอเวอเรสต์ตัวนี้นะครับ และก็ยังมีโลโก้คำว่าสปอร์ตมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับชายกันชนด้านท้ายเนี่ยเราจะมีพลาสติกรองมาให้นะครับ เอาไว้สำหรับเวลาที่ลูกค้า ขนของสัมภาระขึ้นรถนะครับ จะทำให้ไม่เกิดริ้วรอยนั่นเองนะครับ ประโยชน์ของเขานะครับในส่วนของตัวนี้ และก็ตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับระบบ kick sensor ให้ด้วยนะครับ เพียงแค่ลูกค้าเตะเข้าไปนะครับ kick sensor ก็จะทำงานนะครับตัวนี้ นะครับ kick sensor ก็จะทำงานสะดวกสบายง่ายดายนะครับ เราจะสามารถปิดประตูด้วย manual ก็ได้นะครับ เพียงกด manual ก็ได้ หรือจะใช้เป็น kick sensor เองก็ได้ และยังไม่พอนะครับ ตัวนี้ยังมีระบบป้องกันการหนีบให้ด้วยนะครับ ถือว่าปลอดภัยมากๆนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับ ข้างในก็โออากว้างขวางนะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยงามลงตัวมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Everest Sport ตัวนี้นะครับ หรือเราจะสามารถปิดด้วยคลิกอีกเช่นเดิมก็ได้นะครับ ตัวนี้ ถามว่าสะดวกง่ายดายครับ ประโยชน์การใช้สอยตัวนี้ถือว่าครบครันและก็สวยงามโดดเด่นมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Everest ตัวนี้ ถือว่าสวยงามลงตัวในส่วนของด้านท้ายเนี่ยก็ยังมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายกะระยะถอยจอดมาให้ด้วยอีกเช่นกันนะครับ ถึง สี่ จุดด้วยกันสำหรับเจ้าตัว Everest Sport ตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นสีสันที่ฉูดฉาดสวยงามหรูหราดุดันนะครับ ถือว่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็ยังครบครันนะครับ ตัวนี้ยังพิเศษนะครับ ยังสามารถเชื่อมต่อ Wireless Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Ford Pass ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังรองรับกับระบบ Wireless Charge แบบไร้สายให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ถือว่าครบครันในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกและก็ความปลอดภัยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีความสนใจอยากจะได้รถ Ford Everest สวยๆแบบนี้มาไว้ใช้งานนะครับในครอบครัวของเรานะครับ หรือจะเป็น Everest รุ่นอื่นๆก็ดีนะครับ สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกับผมได้นะครับ ทางช่อง Ford ภัทรโชคนั่นเองนะครับผมหรือจะเป็นทางช่องการติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์นะครับ สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปของผม แล้วเอาไว้ผมจะ นำรถสวยๆของรถยนต์ Ford มาให้ลูกค้าได้รับชมในคลิปถัดๆไปสำหรับวันนี้ต้องฝากลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตขอลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ